ก็เส้นเรื่องนะคะวุ่นวายมากๆเลยเป็น
เอาวุ่นวายเลย
เป็นช่องแบบดราม่าแซ่บๆค่ะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับ
พวกเราทุกคนค่ะ
น้องๆหลายๆคนใช่ค่ะ จริงๆแล้วหลายๆคนยังไม่เคยร่วมงานกัน แต่ว่าตอนที่ไปถ่าย trailer ค่ะรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้ cast เป็นทั้งหกคนนี้ค่ะ
ใช้คำว่าส่องดราม่าเลย
ดราม่าค่ะดราม่าแน่นอน
ดราม่าหนักขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้
ถ้าดูจากเส้นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันแบบว่า
ซับซ้อน
ซับซ้อนไปหมดเนี่ยก็น่าจะดราม่าประมาณหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเป็นความรู้สึกของของคนจริง ๆ ที่ไม่ใช่ตัวละครค่ะคือเรามีแฟนเก่า แฟนเก่าไปคบกับคนนี้ คนนี้
ชอบคนนี้ แต่ว่าคนนี้ชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ชอบคนนี้คือมันเล่นเล่นหนูว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเล่นกับใจคนเลยมันเป็นความเจ็บปวดว่าด้วยเรื่องของแบบความรักเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คือมันก็ซับซ้อนกันเลยดิคู่นี้คู่นี้ไปคู่โน้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าสอง
ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
สองคนนี้จะไม่ยุ่งกับใคร แต่ว่าคนนี้เขาจะเป็นเพื่อนเรา คือในเรื่องอ่ะเขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า straight straight นี่คือเป็นผู้หญิงที่คบกับผู้ชายเลย เขาก็จะปรึกษาเราว่าเฮ้ยทำไมเขาคบกับผู้ชายก็ไม่ดี ผู้หญิงก็ไม่ดี เราก็บอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วความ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 ไม่ดีของมนุษย์อ่ะมันไม่ได้เลือกเพศหรอก จนเขาได้มาเจอกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดราม่าหนักอยู่ที่คู่ไหนคู่ใครอยู่ที่ใครครับ
น่าจะทุกคู่เลยค่ะ
ทุกคู่นะคะ
คู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าดราม่าคนละแบบ
ใช่คือบทเอ่อบททั้งสามคู่อะค่ะ weight อย่างเท่า ๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น่าจะเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย
ใช่อ่ะของหนู
ใช่
character ก็จะเป็น feel แบบว่าชอบไปหมดเลย เจอใครก็ชอบชอบชอบจีบไปหมดเลย แต่ว่ามันก็หนูเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะมีสักคนแหละที่ทำให้เราหยุดอยู่ตรงนั้น
อืม
อยู่ที่คนคนนั้น แต่ว่าก็ต้องดูว่าคนคนนั้นคือใคร
ใครจะมาหยุดเรา
ใช่
ตัวเลิฟเองกอย่าก็จะเป็นแบบสาวที่มีความมั่นใจอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสไตลิสต์ทำงานร่วมกับพี่น้ำตาล
อืม
ก็แบบก็ปลื้มก็ชอบพี่น้ำตาลจนมาเจอพี่มิวชาชาที่แบบเขาก็ชอบเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเราก็ดันอกหักที่ไปเห็นเขาอยู่กับแฟนเก่าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเกิดความซับซ้อนในในความสัมพันธ์ในความรู้สึกอะไรเงี้ย
ปริมนะคะ ก็น่าจะหนักในเรื่องของน้ำตาลเชื่อว่ามันจะมีมนุษย์ที่แบบว่าต่อให้เราจะไปคบกับใครก็แล้วแต่บนโลกใบนี้แต่จะมีอยู่คนหนึ่งที่เราจะแบบลืมเขาไม่ได้เขาจะเป็นบุคคลที่แบบอยู่ในใจเป็นรักแรกรักเดียวที่อาจจะทำให้เราเจ็บปวดก็ได้แต่ว่าเป็นเป็นรักที่เราจะไม่มีวันลืมเลยค่ะน่าจะเป็นปมใหญ่ที่สุดของปริม
ค่ะ ส่วนของตัวแบมบี้ปมใหญ่น่าจะเป็นการที่ยังหาตัวเองไม่เจอ
อ่า
ซึ่งฟิวยังไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาวางพล็อตต่อจากนี้ไว้ยังไง ใช่ แต่คิดว่า
สนุกแน่นอน
ปมปมน่าจะแบบสนุกแน่นอน
ของตัวมินตัวมินหนูว่าปมมันน่าจะอยู่ตรงที่เราเรามีแต่ผู้ชายเลยในหัวเรามีแค่ผู้ชายว่าเราต้องคบแต่กับผู้ชายนะจนแบบว่าวันหนึ่งที่แบบเราเสียใจมากๆแล้วเราก็เหมือนมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับเพศอะไรก็แล้วแต่เลยแบบเราก็เลยไปปรึกษาเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปมหลักมันนะปมที่มันหนักน่าจะอยู่ตรงที่เราต้องทำความเข้าใจกับสิ่งนี้ เพราะว่าเราเราเป็น straight เพราะเราเราจะใหม่กับจุดนี้มาก เพราะฉะนั้นแบบความรู้สึกเราจะเปราะบางมากๆ ถ้าแบบใครทำอะไรนิดนึง เราก็จะรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่เอาแล้วความรักมันจะเป็นวันนั้น
ส่วนของหนูนะคะ อย่างหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงมาตั้งแต่เกิดเลย ก็คือจะมองแต่ผู้หญิงแบบน่ารักสวยๆมาตั้งแต่เกิดเลย จนแบบมาเจอเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าเขาเพิ่งอกหักมา ก็เลยอยากจะแบบเข้าไปปลอบใจเขาอย่างเงี้ยค่ะปมหลักๆก็คือทำไงให้เขาชอบเราดีค่ะ
เรื่องนี้เล่นกับมุมมองความรักหลาย ๆ รูปแบบ
ใช่ค่ะ ก็เป็นความรักที่น้ำตาลมองว่าก็เกิดขึ้นจริงในในในโลกในชีวิตจริงเราเนี่ยแหละ
ในสังคม ใช่ค่ะ
เปิดกล้องไงคะ
ยังค่ะ
ยังเลยค่ะ
ตอนตอนนี้เริ่มเวิร์กช็อปกันหรือยัง
ยังเลย
ยัง
ยังเลย
ค่ะทุก
ค่ะ
ค่ะ
อย่างยังแบบว่าใหม่มาก
ใหม่มาก
เออแต่ที่เราเห็นกันคือไปไปไปถ่าย pilot มาด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบรรยากาศการถ่ายทำ pilot ที่แบบว่าเออยังไม่ได้เปิดกองยังไม่อะไรเลย
สนุกมาก
สนุกมาก
ใช่
คือผู้กำกับก็บอกเลยว่าดีใจมากๆที่เป็นหกคนนี้
ของคนนี้
แก๊งนี้ใช่ไหม
เหมือนแบบพวกเราคลิกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ใช่
เวลาการทำงานอะไรมันก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามัน flow เร็วดีอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่
แต่ของหนูกับมิมจะใหม่
อ่าใหม่
คือใน trailer จะเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนไม่เคยทำ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันคือแบบวันนั้นคือเจอแบบครั้งแรกอะทำด้วยกันครั้งแรกอะมีครั้งแรกด้วยกันอะ
ทำด้วยกัน
อ่า
มันก็รู้สึกว่าแบบ
อ่าครั้งแรกด้วยกันคือเป็นฉาก
เออมัน
เอ็น ซี เหรอฉาก
ไม่ใช่ฉาก
อยู่ใน trailer เลยค่ะ
อยู่ใน trailer อยู่ใน
ฉากโจมใช
ใช่
trailer
่
เออคือเรา
ก็คือตอนที่เขาถ่ายเสร็จอะเขาวิ่งลงมาแล้วเขาก็กรี๊ด
<laughs>
เขิน
คนนี้ก็กรี๊ดค่ะ
น่ารักน่ารัก
เรา
ใช่
น่ารัก
เราก็กรี๊ด
สองคนนี้ก็กรี๊ด
อ้าว
ใช
น่ารัก
แล้วแล้วมันคิดอะไรกับเขา
่ เขินไม่เลิฟเขินเลิฟเขินตัวเองอะไรเงี้ยพอไปดู
เออ
playback ขอดู playback อยากรู้ว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกเขินมากๆเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่เลิฟไม่เคยเล่นมาก่อนเลยตั้งแต่ชีวิตนักแสดง
แต่ทำได้ดีมากๆเลยนะ ตอนที่เข้าฉากกับน้องเลิฟก็รู้สึกว่าเออเขาไม่ใช่ไม่ใช่น้องเลิฟที่เรารู้จักเขาเป็นตัวละครได้ดี
เป็นตัวละครตัวนั้นได้เลยฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะปีหน้าได้ดูไหม
ได้ดูแน่นอน
ได้ดูแน่แน่ใจนะน้ำตาลได้ดูนะ
ว้าว ไม่รู้อะ
ได้ได้ได้
<laughs>
ติดตาม ก็ต้องติดตามน่าจะได้ดู
ได้ได้ ใช่น่าได้ดูค่ะได้ดู
ได้ดูได้ดู
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Girl Rules นะคะกฎหลักห้ามรักเธอค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเราทั้ง หก คนด้วยนะคะ บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ด้วยค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ